ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ย แกเป็นตัวอะไรอ่ะ
ฉันมาจากดินแดนที่มีชื่อว่า Dreamland เพื่อมาเตือนชาวโลกให้รู้ว่า ถ้าไม่รีบแก้ไขนิสัยแย่ๆ โลกถึงกาลวิบัติแน่
เฮ้ย กล้าน้อยครับอาจารย์
นี่คือความหวังของโลกใบนี้ แต่ตอนนี้เธอต้องระวังตัวให้ดี เพราะหากกล้าน้อยตกไปอยู่ในมือของคนไม่ดี อาจจะนำไปใช้ในทางที่ผิดก็ได้
สิ่งที่เราต้องทำคือหาทางหลอมรวมพลังงานของสองสิ่งนี้ให้เป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้ แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการ
ความลับไม่มีในโลก แต่ความลับก็ต้องการการปกป้องไม่ใช่เหรอ
พวกเราต้องช่วยกันปกป้องกล้าน้อยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มกันเลย
จุดเชื่อมต่อกับประตูมิติดรีมแลนด์เราจะต้องข้ามลำธารใหญ่เพื่อขึ้นไปบนเนินเขาสูง
และที่สำคัญที่สุดก็คือความกล้าหาญเพื่อจะต่อสู้กับอุปสรรคที่พบเจอไปให้ได้ ทั้งที่มีชีวิต และมีแค่จิตวิญญาณ
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ ว่าเราจะได้กลับมาพบกันอีกครั้ง คิดว่าเราจะทำได้สำเร็จหรือเปล่าอะดิ
ต้องสำเร็จสิ เราเชื่อมั่นในตัวนาย
กฎของธรรมชาติ ไม่มีใครฝืนได้
ฉันเนี่ย จะเปลี่ยนกฎธรรมชาติ
อะไรก็เกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้จำไว้นะลูก